ผมคิดว่าโอกาสที่ผมได้รับจากสังคมเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยครับทำให้ผมสามารถได้กลับมาต่อเติมความฝันของผมอีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองนะครับแม้อดีตของเราที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราตั้งใจจริงในการปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับทุกสิ่งนะครับสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนครับผม มาเปลี่ยนแปลงทำสิ่งดีๆร่วมกันครับ เวลามีปัญหาผ่านเข้ามา ผมจะคิดอยู่เสมอว่าวันหนึ่งเราจะผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้ อยากจะให้ทุกคนนะครับคิดทบทวนแก้ปัญหา แล้วก็ปลุกพลังในตัวเองขึ้นมาและขอให้เชื่อมั่นว่า เราจะผ่านพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้ครับ หลายคนคิดว่ายาเสพติดเป็นทางออกเป็นทางแก้ปัญหามันไม่จริงเลยครับยาเสพติดจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ยากที่จะแก้ไขกลับเป็นการสร้างเงื่อนปมเพิ่มปัญหาให้ยิ่งกว่าเดิมถ้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วเนี่ยแน่นอนครับเสียเวลาเสียโอกาส และชีวิตคุณจะไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้อีกครั้งก็อยากจะให้ทุกคนห่างไกลกับยาเสพติดแล้วก็เลือกทางแก้ปัญหาให้ถูกต้องด้วยครับ สำหรับโทษของยาเสพติดนะฮะหลายคนก็อาจจะทราบดีอยู่แล้วแต่ผมอยากจะเตือนทุกคนนะครับอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่มันจะส่งผลร้ายนะครับมันไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเราเองเท่านั้นนะครับครอบครัวคนรอบข้าง สังคมประเทศชาติจะได้รับผลกระทบตามไปด้วยผมเชื่อมั่นว่าถ้าทุกคนนะครับ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทสร้างสรรค์กระทำในสิ่งที่ตนเองถนัดตามความรู้ความสามารถของตัวเองผมว่าสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับผม